สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับข้าวโพดอีกเช่นเคยค่ะ ในรายการลูกสาวบ้านสมเด็จนะคะ ก่อนอื่นหนูขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อเป็นช่องทางเดิมนะคะ ID Line ข้าวโพด1993 ส่วนเบอร์โทร 0952832148 ค่ะ ท่านใดเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ติดตามหนูฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะสำหรับผู้ติดตามใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเนาะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้หนูนำสิ่งดีๆมาให้ได้ดูได้ชมได้แบ่งปันกันเรื่อยๆไปจ้ะวันนี้หนูมาใน EP 134 ค่ะ EP 134 นะ ชอบรายการไหนแจ้ง EP พร้อมกับเบอร์มาได้เลยนะคะ วันนี้เป็นรายการที่ไม่มีกรอบนะหนูขอพิเศษให้เลยเนาะรายการวันนี้ 134 เบอร์ 1 ค่ะ เป็นหยกใส่เงินใส่ทองค่ะ เห็นไหมสวยๆแบบนี้จ้ะมีมา2พิมพ์นะนี่มีมา2พิมพ์นะคะ เบอร์ 1 เบอร์ 2 คู่กันเดี๋ยวหนูให้พิเศษให้จ้ะรายการนี้เป็นเบอร์ 1 EP 134 เอาไป400จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้400จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP มาได้เลยนะคะ เบอร์ 1 EP 134จะสวยๆนะ แบบนี้ค่ะนะจ๊ะรายการนี้เบอร์ 1 เนาะ EP 134 เอาไป400ส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะถัดมารายการนี้ค่ะ เป็นปกโพ เป็นหยกใส่เงินใส่ทองแบบนี้ค่ะนะเป็นปกโพหลังเรียบสวยๆจ้ะเห็นไหมสวยเนาะนี่รายการนี้เป็นเบอร์ 2 EP 134จ้ะแจ้งมาได้เลยนะคะ เบอร์ 2 EP 134 เอาไป400จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ เอาไป400จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะ ปิดคู่กันแบบนี้12ค่ะ ปิดคู่กันแบบนี้เนาะว้าวเดี๋ยวดูก่อนยังปกติสมบูรณ์นะคะ เอาไปคู่กันแบบนี้เนาะคู่กันแบบนี้หนูให้ไป700จะส่งฟรีค่ะหนูให้ไป700จะส่งฟรีค่ะแน่สวยๆนะคะนะ <coughs> ให้เฉพาะปิดคู่นะคะใครจะมาขอองค์เดียว350ได้ไหมไม่ได้นะคะนะอยากได้โปรเอาไปคู่แบบนี้จ้ะถ้าปิดคู่เอาไป700เนาะปิดคู่เอาไป700จ้ะแต่ถ้าปิดองค์เดียวเอาไป400นะคะงดนะงดนะนี่ <laughs> มีการขู่ด้วยนานผ่านนะคะ เบอร์ 1เบอร์ 2เนาะถัดมาค่ะ เป็นแร่เหล็กไหลเหล็กดูดค่ะ เป็นแร่เหล็กไหลเหล็กดูดแบบนี้จ้ะนะรายการนี้จะเป็นเบอร์ 3เป็นสีเขียวปีกแมงทับลงรักค่ะ ด้านหลังเป็นปูโตทองเหลืองประดับหยกจ้ะประดับพระธาตุแล้วก็อัญมณีแบบนี้รายการนี้จะเป็นเบอร์ 3 EP 134 เอาไป400จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยเบอร์ 3 EP 134 ค่ะ สวยๆนะเนาะขอรูปเพิ่มเติมมาได้เลยจ้ะหนูผ่านนะ400ส่งฟรีถัดมารายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ค่ะ เป็นสมเด็จสองหน้าค่ะ ด้านหน้าเป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มตอกพญาครุฑจ้ะนะด้านหลังเป็นองค์ไกเซอร์ค่ะ เป็นสมเด็จกิ่งกิ่งดังจ้ะด้านล่างมีคำว่าหัวโต ด้านล่างนี้มีคำว่ามั่งมีสวยๆแบบนี้จ้ะรายการนี้จะเป็นเบอร์ 4 EP 134 เอาไป400จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ 400จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยนะคะ สวยๆเนาะเบอร์4 EP 134นะคะ ถัดมารายการนี้เนื้อทองทิพย์พิมพ์พุทธซ้อนปู่โตค่ะ ตอกปู่โตตอกระฆังด้านนอกตอกเป็นดอกพิกุลจ้ะรายการนี้จะเป็นเบอร์5นะคะ รายการนี้จะเป็นเบอร์5ด้านหลังเป็นพิมพ์พระแก้วจ้ะด้านหลังเป็นพระแก้วจ้ะนะเป็นตอกพื้นแบบนี้สวยๆเบอร์5 EP 134เอาไป400จะส่งฟรี เอาไป400จะส่งฟรีค่ะ แจ้งมาได้เลยเนาะสวยๆนะคะนี่ นะเบอร์5 EP 134 400ส่งฟรีค่ะ ถัดมารายการนี้จ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์6ไกเซอร์เนื้อทองทิพย์ค่ะ ไกเซอร์เนื้อทองทิพย์หลังมังกรจ้ะ เป็นมังกรคาบแก้วแบบนี้รายการนี้จะเป็นเบอร์6 EP 134เอาไป400จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้400จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยสวยๆเนาะ อ่ะผ่านนะคะเบอร์6เนาะ สวยๆนะจ๊ะถัดมารายการนี้นั่นนะ รายการนี้เป็นเบอร์7ค่ะเป็นสมเด็จกิ่งค่ะด้านหลังเป็นพญามังกรคาบแก้วนะด้านหน้าเป็นองค์พระสมเด็จเกศทะลุซุ้มตอกพญาครุฑตอกระฆังตอกปู่โตตอกวจแล้วก็สัญลักษณ์บัวนะคะแบบนี้นะคะสวยๆนะรายการนี้จะเป็นเบอร์7 EP 134เอาไป400ส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยค่ะสวยๆเบอร์7 EP 134จ้ะ นะรายการนี้ค่ะ ไกเซอร์ เดี๋ยวมันจะ อันนี้จะใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นขนาด4เซนนะ อันนี้จะเป็นขนาดสูง4เซนนะคะ กว้าง 2.7 นะ เนาะ รายการนี้จะเป็นเบอร์8ค่ะเป็นสมเด็จกิ่งพิมพ์ไกเซอร์ตอกบัวค่ะพื้นซุ้มตอกดอกพิกุลจะด้านหลังเป็นพญามังกรคาบแก้วมีคำว่าสมเด็จกิ่งแบบนี้กิ่งดังจากเบอร์8 EP 134เอาไป400ส่งฟรีเก็บปลายทางได้400ส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยสวยๆนะคะเบอร์8 EP 134ถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์9เป็นทองทิพย์ค่ะตอกวจเกตทะลุซุ้มค่ะเนาะรายการนี้จะเป็นหลังพญานาคค่ะฝั่งหมุดนะต่อระฆังปู่โตค่ะด้านล่างเป็นพศ2408แบบนี้จ้ะรายการนี้จะเป็นเบอร์9 EP 134เอาไป400จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้เอาไป400จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยค่ะรายการนี้จะเป็นเบอร์9 EP 134นะ ถัดมารายการนี้เป็นแร่จ้ะ เป็นแร่ค่ะเป็นสมเด็จฐานครุฑนะคะแร่ดูดติดค่ะเป็นเนื้อแร่สีดำแบบนี้ลงรักค่ะติดแผ่นทองนะเป็นสมเด็จฐานครุฑติดแผ่นทองค่ะลงรักนะเป็นเนื้อแร่เหล็กดูดติดจ้ะนะ เบอร์10 EP 134เอาไป400จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้400จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะคะ สวยๆนะเนาะเบอร์10ผ่านนะถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเนื้อแก้ว เนื้อแก้วประดับหลังค่ะ เป็นพิมพ์หูยาวค่ะเป็นพิมพ์หูยาวแบบนี้ลงรักเป็นเนื้อแก้วจ้ะ เป็นองค์ใหญ่นะ ขนาด5เซนครึ่งนะสูง5เซนครึ่งนะคะเป็นองค์ใหญ่แบบนี้จ้ะเป็นเนื้อแก้วพิมพ์หูยาวค่ะลงรักสวยๆประดับหลังจ้ะเป็นปู่โตเจริญกรรมฐานแล้วก็พระยศเศรษฐีแบบนี้ประดับ ผงแร่แล้วก็อัญมณีเนาะรายการนี้จะเป็นเบอร์ที่11เบอร์11จะเอาไป350จะส่งฟรีมีมา3องค์จ้ะนะมีมา3องค์จ้ะเอาไปเนาะองค์ละ350นะสวยๆนะ พิเศษเลยวันนี้เอาไปเลยจ้ะ350 บาทจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์11 EP 134จ้ะถ้าผิด3เบอร์นะแจ้งมาได้เลยหนูให้พิเศษเนาะ รายการนี้เป็นเบอร์12เป็นพิมพ์ไกเซอร์เนื้อแก้วค่ะลงรักสวยๆประดับหลังจะเป็นผงแร่แล้วก็เป็นแผ่นทองเนาะเป็นปูโตแล้วก็พายศเศรษฐีแบบนี้รายการนี้จะเป็นเบอร์12ค่ะเอาไป350 บาทจะส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางจ้ะแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะคะเนาะปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มนะคะจัดไปจ้ะเบอร์12 EP 134 350จะส่งฟรีค่ะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์13จ้ะเบอร์13เป็นพิมพ์หูยาวจ้ะเป็นพิมพ์หูยาวลงรักแบบนี้ค่ะเป็นเนื้อแก้วนะประดับหลังจะสวยๆด้านหลังเป็นพิมพ์พระพุทธเจ้าเนาะ นี่จ้ะเป็นพิมพ์พระพุทธเจ้าจ้ะแล้วก็มียันห้าแบบนี้นะคะรักษาโรคเนาะแล้วก็ประดับผงแร่ค่ะประดับอัญมณีรายการนี้จะเป็นเบอร์13 EP 134จ้ะเอาไป350 บาทจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลย11 12 13รวมกัน3รายการเอาไป 1,000 ถ้วนจะส่งฟรีไม่ต้องต่อค่ะหนูจัดให้แล้วเนาะ3รายการ11 12 13รวมกันแบบนี้ นี่แคปเลยนะคะแคปเลยนะ อ่ะอาจจะเบลอเล็กน้อยเดี๋ยว แตะกล้องก่อน นี่ อ่ะ ชัดหรือยังไม่ชัดเนาะเบลอเนาะ นี่จ้ะ ใครเอา3เบอร์รวมกัน11 12 13เอาไป 1,000 ถ้วนจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยนะคะ EP 134จ้านั่นๆๆๆ ถัดมารายการนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมหยกดำจ้าลงรักสวยๆหลังเรียบค่ะเป็นเจ้าแม่กวนอิมหยกดำเจาะรูค่ะไปห้อยพวงกุญแจหรือจะไปเป็นสร้อยหรือจะเอาไปประดับอย่างอื่นได้หมดเลยเป็นหยกดำเจ้าแม่กวนอิมเป็นปางยืนบนดอกบัวแบบนี้เอาไป350 บาทจะส่งฟรีเอาไป350 บาทจะส่งฟรีเบอร์14 EP 134แจ้งมาจ้ะ ถัดมารายการนี้เป็นแร่เนาะเป็นแร่คดจ้ะนะ นี่จ้ะ เป็นคดไม้สักเป็นเจ้าแม่กวนอิมค่ะ นะ อันนี้ค่อนข้างเล็กนะ เดี๋ยววัดก่อน อันนี้เอาไปเป็นสร้อยได้สวยเลยค่ะ ขนาด4 เซนจ้ะ นะ รายการนี้เป็นคดไม้สักเจ้าแม่กวนอิมนางบัวจ้ะ แต่ว่าดูดไม่ติดนะคะ บอกไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไอ้นี่นะจ๊ะ เราไม่โกหกนะคะ เนาะรายการนี้เป็นเบอร์15จ้ะ เอาไป350 บาทจะส่งฟรีหนูได้มา2รายการนะ แบบนี้แต่ว่าคนละพิมพ์นะรายการนี้จะเป็นเบอร์15เจ้าแม่กวนอิมนางบัวจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นเบอร์16เนาะเหมือนพระแม่อะไรนะที่ถือกระบองพระแม่กาลีเนาะอ่ะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเขาเรียกเป็นเจ้าแม่กวนอิมนางบัวนะคะ <laughs> รายการนี้เป็นเบอร์16เอาไป350 บาทจะส่งฟรีค่ะเป็นคดไม้สักบอกว่าดูดไม่ติดเหมือนกันแต่มีเจาะรูให้แล้วเอาไปทำสร้อยได้สวยๆเลยรายการนี้เบอร์16ค่ะงั้นหนูจัดพิเศษให้ดีกว่าเนาะเอาไปจ้ะ3รายการรวมกันเอาไป 1,000 ถ้วนจ้ะ14 15 16รวมกันเอาไป 1,000 ถ้วนจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้พิเศษกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้ะพิเศษกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะถัดมารายการนี้เป็น คะแนนจ้ะ เป็นคะแนนหยกดำ กับเป็นคะแนนทองทิพย์หลังฝังหมุดจ้ะเป็น2408วจแล้วก็พญาครุฑแบบนี้นะคะรายการนี้หนูขอ คู่กัน ขอคู่กันเอาไป700คู่กันเอาไป700ปิดองค์เดียวหนูให้400ปิดองค์เดียวหนูให้400ถ้าปิดคู่กันแบบนี้เอาไป700จ้ะนะ อย่าแยกเลยเนาะเอาไปคู่กันแบบนี้คุ้มๆจ้ะ700จะส่งฟรีนะเป็นพิมพ์คะแนนหยกดำกับพิมพ์คะแนนทองทิพย์จ้ะสวยๆผ่านนะเบอร์17 EP 134แจ้งมาได้เลยนะคะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์18จ้ะเป็นเนื้อทองเหลืองรมดำนะคะแล้วก็นี่จะประดับหมุดเนาะอาจจะมีเห็นไหมจ๊ะอ่ะไม่มีปิดบังนะจ๊ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์18เป็นพิมพ์ไกเซอร์ทองเหลืองรมดำจัดหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณเนาะรมดำแบบนี้สวยๆจ้ะนะรายการนี้เบอร์18เอาไปจ้ะ เอาไปจ้ะ400จะส่งฟรีแค่ปลายทางได้400จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยเบอร์18 EP 134จ้ะ ถัดมารายการ19เป็นหยกเขียวสองหน้านะคะ เป็นหยกเขียวสองหน้าค่ะเป็นพิมพ์พุทธซ้อนนะด้านหลังเป็นสัญลักษณ์ชฎานะรายการนี้นี่อ่ะ สวยๆเบอร์19รายการหยกนี้หนูขอ450จะส่งฟรี450จะส่งฟรีค่ะเห็นเนาะสวยๆนะคะ นี่ส่องทะลุนะ 450จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้เป็นหยกเขียวพิมพ์พุทธซ้อนหลังชฎาค่ะ เบอร์19 450จัดส่งฟรีนะ ถัดมารายการนี้เป็นเบอร์20จ้ะ ด้านหน้าเป็น สมเด็จเกศทะลุซุ้มนะคะเป็นหยกเขียวสมเด็จเกศทะลุซุ้มหลังเป็นปู่โตนั่ง นาคราชจ้ะนี่นะสวยๆเอาไป450บาทจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์20 EP 134หนูให้คู่กันดีกว่าเนาะ19 20คู่กันเอาไปจ้ะ800จะส่งฟรี ปิดคู่กันแบบนี้เอาไป800จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยนะคะสวยๆเนาะ19 20คู่กัน ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์21เป็นหยกแดงค่ะหลังเรียบ พุทธซ้อนหยกแดงหลังเรียบจ้ะนะสวยๆนะคะนี่ นะ รายการนี้เป็นเบอร์21 EP 134เอาไปค่ะ450บาทจะส่งฟรีเก็บไปทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะคะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์22พุทธซ้อนค่ะ หลังเป็นปู่โตเจริญกรรมฐานแบบนี้รายการนี้เป็นพุทธซ้อนหยกเขียวหลังเป็นปู่โตนี่สวยๆเลยนะคะ เบอร์22ค่ะเอาไป450จะส่งฟรีเก็บไปทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยปิดคู่21 22ค่ะปิดคู่21 22เอาไป800จะส่งฟรี21 22 800จะส่งฟรีเก็บไปทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะคะสวยๆเนาะ นะคะเบอร์21 22 EP 134หนูผ่านนะ ถัดมารายการนี้จ้ะ เป็นหยกดำ เป็นหยกดำค่ะเป็นหยกดำหลังเป็นปู่โตค่ะส่องไฟและเป็นสีเขียวเข้มด้านหน้าประดับจับเป็นองค์สมเด็จประดับเป็นหยกดำหลังปู่โตเบอร์23 EP 134หนูขอ400จะส่งฟรีโอ้ขอโทษ หนูขอ450จะส่งฟรีอ้าวนะ หนูขอ450จะส่งฟรีอ่ะเมื่อกี้หนูขอโทษนะคะหนูพูดผิด เอาไป450จะส่งฟรีค่ะเป็นหยกดำส่องไฟแล้วเป็นสีเขียวจ้ะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์24เป็นหยกแดงฝั่งแร่ประดับอัญมณีแล้วก็ประดับหน้าหลังเรียบจ้ะรายการนี้เป็นหยกแดงนะคะสวยๆเบอร์24 EP 134ปิดคู่กัน23 24เอาไป800จะส่งฟรีปิดรายการเดียวเอาไป450ปิดรายการเดียวเอาไป450ปิดคู่กันเอาไป800ส่งฟรี23 24 EP 134แจ้งมาได้เลย ถัดมารายการนี้ค่ะเป็นเจ้าแม่กวนอิมพันกรเป็นหยกเขียวค่ะหลังประดับเป็นองค์พระแก้วมีครบ3ฤดูเลยนะคะสวยๆรายการนี้เป็นเบอร์25เป็นฤดูร้อนนะคะเอาไป500จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้เอาไป500จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์25เป็นหยกสีเขียวเป็นพิมพ์เจ้าแม่กวนอิมพันกรหลังเป็นพระแก้วปังฤดูร้อนสวยๆฝังแร่นะ500จะส่งฟรีเบอร์25 EP 134แจ้งมา ถัดมารายการนี้เป็นเบอร์26 หยกเขียวเจ้าแม่กวนอิมพันกรจะหลังเป็นพระแก้วปางฤดูฝนค่ะ ฝังแร่ประดับสวยๆ เบอร์ 26 EP 134 เอาไป 500 จะส่งฟรีและมีบริการเก็บปลายทาง แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะคะ สวยๆ เบอร์ 26 EP 134 ถัดมารายการนี้ เป็นเบอร์ 27 เจ้าแม่กวนอิมพันกรหยกเขียวหลังประดับเป็นองค์พระแก้วห่มคลุมฝังแร่ประดับสวยๆ เบอร์ 27 EP 134 เอาไป 500 จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ เอาไป 500 จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ ปิดยกชุด ถ้าปิดยกชุดนะยกชุดหนูให้พิเศษ3องค์อะหนูให้พิเศษเลยเนาะหนูให้พิเศษจ้ะนี่นะเอาไปพิเศษพิเศษเท่าไหร่ดีเอาไปพิเศษเนาะเอาไป 1,300 จะส่งฟรีค่ะเอาไป 1,300 จะส่งฟรีคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแจ้งมาได้เลย25 26 27ค่ะเนาะสวยๆเป็นหยกเขียวประดับหลังด้วยเอาไปยกเซต3ชิ้น 1,300 นะคะถัดมารายการนี้กำไรจ้ะกำไรค่ะประดับหยกค่ะประดับอัญมณีสีเขียวนะคะแล้วก็ประดับแบบนี้มีพระธาตุค่ะแล้วก็มีองค์คชสารค่ะองค์คชสารคู่แบบนี้นะคะนี่แล้วก็เป็นหินหยกไม่ใช่หินหยกนะคะเป็นหยกเขียวสองฝั่งเลยนะแบบนี้รายการนี้เป็นเบอร์28เอาไป700จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้700จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้สวยๆเลยนะคะเบอร์28 29เป็นพญาครุฑคู่ค่ะอันนี้จะเป็นกระจกเพดานโบสถ์อันนี้จะเป็นหยกเขียวนะสวยๆนี่หยกเขียวเป็นครุฑคู่ค่ะเป็นงาอัดนะรายการนี้เป็นเบอร์29กำไรครุฑคู่ประดับหยกสีเขียวแล้วก็กระจกเพดานโบสถ์นี่สวยๆเอาไป700จะส่งฟรีค่ะ700จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่กันหนูให้พิเศษเหมือนเดิมนะคะปิดคู่กันเอาไปพิเศษเหมือนเดิมนะคะคู่กันแบบนี้เอาไป 1,300 จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้28 29แจ้งมาได้เลยนะคะถัดมาค่ะรายการนี้เบอร์30เป็นเบอร์สุดท้ายของวันนี้จ้ะเป็นประคำหยกค่ะ108เม็ดเป็นประคำหยกนะไม่ใช่หินนะคะเป็นหยกนะเห็นไหมนี่จ้ะเขาเรียกอะไรไม่รู้ว่าหนูจำชื่อไม่ได้อะชื่อมันยากมากเลยนะคะเป็นประคำหยก108เม็ดจ้ะรายการนี้เป็นเบอร์30ประคำหยก108เม็ดหนูขอ700จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ EP 134แจ้งมาจากเบอร์30เป็นประคำหยกนะสวยๆประคำหยกเบอร์30 EP 134เอาไป700จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะคะสวยๆจบรายการสุดท้ายแล้วท่านใดที่เข้ามาใหม่หนูฝากกดติดตามด้วยนะคะติดตามแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้หนูนะคะ <laughs> วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเนาะขอบคุณทุกท่านเลยที่แวะเวียนเข้ามาดูมาชมหนูนะคะขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ